สวัสดีครับเจมส์ครับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บถั่วดินกันนะ ก็คือถั่วลิสงนั่นเองนะ ก็นี่นะครับหน้าตาต้นมันเป็นแบบนี้เลยมีดอกด้วยนะ ดอกมันสีเหลืองๆนะครับ แปลงนี้ก็ปลูกไว้ประมาณสัก 2-3 เดือนได้แล้วเนี่ย วันนี้ก็จะมาเก็บกู้นะครับ คิดว่าก็น่าจะได้เยอะพอสมควรอยู่นะ คิดว่านี่นะครับ ดอกมันสีเหลืองเนี่ย วันนี้ก็มาแต่เช้านะครับ ตอนนี้ในคลิปก็ประมาณสัก7 โมงกว่าได้นะ เมื่อวานก็ฝนตกเลยนะ แดดไม่ร้อน วันนี้ก็เลยออกมากู้ถั่วนะครับ กู้ไม่ถึงมาเก็บถั่วนะมาถอนนะ <laughs> ก็ออกมาวันนี้อากาศก็ดีนะครับ เย็นสบายเลย ตรงนี้ก็มีร่มไม้นะ นั่งถอนถั่ว ไม่ร้อนดี คิดว่าแปลงนี้ถ้าเราถอนถั่วเนี่ยก็คงไม่น่าจะนานนะครับ ประมาณ 1-2 ชั่วโมงได้ นี่ก็คือหน้าตาถั่วที่เราถอนกันนะ มันก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันอยู่ใต้ร่มไม้นะ มันก็ได้ประมาณนี้แหละ มีทั้งเม็ดสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ เดี๋ยวพอเราเก็บเสร็จแล้วเราก็ต้องไปแยกลูกอ่อนกับลูกแก่ออกอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นลูกที่มีเนื้อกับไม่ค่อยมีเนื้อนะ ถ้าเราขายปนๆกันราคามันจะถูกนะครับ ก็ไม่ได้ขายให้ใครแล้วครับ ขายให้คนในหมู่บ้านนี่แหละ นี่นะก็คือหน้าตาต้นถั่ว เม็ดถั่วก็จะติดอยู่กับรากแบบนี้เลยสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะครับ <laughs> อาจจะมีบางคนนะที่ยังไม่เคยเห็นก็เนี่ยครับหน้าตามันเป็นแบบนี้แหละ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่ผมมาเก็บถั่วมา เพราะว่าไม่เคยทำสวนมาก่อนเลยนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน เข้ามาเก็บถั่วกันดีกว่าครับ ก็นั่งถอนไปชิวๆนะครับ อยู่ใต้ร่มไม้เนี่ยอากาศเย็น อย่างที่บอกนะเมื่อวานฝนตก ใต้ร่มไม้นี่ก็ลมโชยเลยนะ อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ไหนมีใครชอบกินถั่วต้มเหมือนผมบ้างครับ ถั่วต้มนี่ก็เป็นของยอดฮิตเลยนะ เวลาไปงานวัดไปอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ไปงานวัดนี่ต้องมีถั่วต้มนะครับ เดินไปไม่รู้จะซื้อจะกินอะไรนะ เจอถั่วนี่ก็ซื้อถั่วต้มก่อนเลยอันดับแรก และที่มาถอนวันนี้พอดีเนี่ยก็คือมีคนสั่งมาแล้วนะครับ2 โล <laughs> pre-order ไว้ก่อนเลยนะก่อนถอน ก็เลยถือโอกาสมาถอนเลยนะครับวันนี้ ก็คิดว่าน่าจะได้สักประมาณสักถังสีเล็กหนึ่งอยู่นะ ถังสีเล็กหนึ่งก็ คิดว่าน่าจะได้อยู่สักประมาณ 6 โลได้ไหมนั่นแหะถังสีที่เรามองเห็นกันอยู่นะครับ ตั้งอยู่ข้างแม่นะ ที่มันได้ประมาณนั้นก็เพราะเราต้องแยกลูกอ่อนลูกแก่ออกก่อนนะครับ เพราะว่าลูกอ่อนเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเม็ดเท่าไหร่นะ ถ้าเราเอาไปผสมปนเปไปขายให้คนอื่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะมองว่าเราเอาของไม่ดีไปขายให้นะ เราต้องแยกก่อนขายนะครับ นี่เลย เราก็เด็ดแล้ว เม็ดก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้างนะ มีทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะครับ ก็คะปะปนกันไปนะ ค่อยไปแยกเอาที่หลังนะครับ ก็นี่คือต้นไม้ที่เรานั่งอยู่ใต้ร่มมันนะครับ ไม่รู้เรียกว่าต้นอะไรไม่รู้นะ ต้นไม้ต้นนี้ก็ไม่ใช่ของที่ผมนะครับ เป็นของ ต้นไม้ของที่ข้างๆนะ มันเรียกว่าต้นอะไรไม่รู้นะ ผมก็จำชื่อไม่ได้นะ แต่ต้นใหญ่มากเลย
บ่เต็มที่ปานใด
ผมคิดว่าเนี่ยถ้าโค่นเนี่ยก็คงจะ
เนี่ยต้มซ้ำนี่แล้วมันค่อยแซ่บ
ล้มทับ
บ่เต็มที่ปานใด
นู่นนั่นนี่ไปทั่วแน่เลย ไม่รู้เขาจะมาตัดเมื่อไหร่นะ แต่มีต้นไม้ก็ดีเหมือนกันครับ ก็มีร่มเงาให้หลบนะ ไม่ร้อนแดดดี เวลาทำสวน เวลามาอยู่สวนเนี่ยมันก็น่าอยู่ร่มรื่นดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีไป และนี่ก็เป็นถั่วที่เราเอาไปล้างน้ำมาแล้วนะ ล้างเศษดินออก ก็ดูดีทีเดียวนะ ขาวจั๊วะเลย นี่ จับโยน ทำเป็น ซีนสวยๆอย่างนิด <laughs> ก็นั่งแกะวนไปครับ ก็ไม่นานหรอกครับ แปลงนี้คิดว่าทำประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงนี่ก็เสร็จแหละ เพราะแปลงไม่ใหญ่นะครับ แปลงประมาณ4 คูณ 5 เมตรได้นะ ประมาณนี้แหละ3 คูณ 4 เมตร ปลูกไว้ประมาณ 3 แปลงนะครับ ก็ทำไว้ไม่เยอะครับ ทำไว้พอขายคนในหมู่บ้านนี่แหละ ไม่คิดว่าจะปลูกไปขายนอกหมู่บ้านหรืออะไรหรอก เพราะว่าสวนนี้ก็แค่ 3 งานเองนะครับ ปลูกของได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก <laughs> แค่นี้ก็ไม่มีที่จะเดินแล้วนะ ที่สวนนี่ก็มีหลายอย่างมากนะครับ ข้างหลังเมื่อกี้นี่ก็เป็นต้นมะม่วงนะ แต่ว่าเพิ่งตัดแต่งกิ่งไปเลย จะมองไม่ค่อยเห็นมันสักเท่าไหร่นะ ก็มีทั้งมะม่วงมะละกอพริกนะครับ พริกนี่ก็เป็นผลผลิตรองเลยนะที่เยอะเป็นระดับต้นๆของสวนเลย เพราะว่าเก็บได้บ่อยมากนะ พริกดกมาก มีมะม่วงมะละกอพริกถั่วดินนะครับ แล้วก็มีแตงมีถั่วฝักยาวเลยนะ ถั่วฝักยาวก็เป็นค้างอยู่ซ้ายมือนะครับ ที่ เราอาจจะเห็นแบบๆนะ แล้วก็ค้างต้นฟักแฟงนะครับเนี่ยที่เห็นอยู่หลังแม่นะ ตอนนี้ก็กำลังออกดอกนะ ยังไม่มีผลผลิตเท่าไหร่นะครับ แต่ไว้ตอนมีผลจะมาถ่ายให้ดูนะ ที่จริงก่อนหน้านี้ก็ปลูกไปแล้วรุ่นหนึ่งนะครับ ได้ขายไปนานเลยแหละ เก็บได้นานเลยนะครับค้างนี้ อันนี้ก็เป็นค้างรุ่นที่2แล้วนะ เป็นฟักแฟงรุ่นที่2แล้วที่เราปลูกไว้ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีคลิปปิดท้ายอะไรนะ เพราะว่าถ่ายไว้น้อยนะครับ เมมเต็มซะก่อนนะ ก็ขอบคุณที่รับชมรับดูนะครับ ก็เป็นคลิปแรกๆเลยนะที่ผมพากย์เสียงนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็แนะนำติชมกันได้ครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ